สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวยนะครับผม อี พี นี้นะครับผม เป็น อี พี อี พี แรกเลยในปีนี้ที่เราจะ ไปตกปลากระทิงกันนะครับแต่ว่าผมมาไม่ทันตอนที่ไปปักเบ็ดนะก็ตอนนี้เราจะไปกู้เบ็ดกันนะครับผมไม่ใช่ไปกู้เงินนะไปกู้เบ็ดนะทุกคนนี่ โชเฟอร์เรา นี่ครับลุงเทียบ หัวหน้าแก๊งหัวหน้าเผ่า <laughs> นี่กระรอนนะครับผม ฮะ
สองกัน เดี๋ยวลง
เอาลงเอาแกลลอนใครล่ะ นี่แกลลอนผมอยู่ ขาดไม่ได้เลยนะ เราต้องมีแกลลอนนะทุกคน ทีนี้เราต้องเดินเท้าไปนะทุกคน อันนี้ทีมงานเอารถไปจอดอยู่นะถ้าไม่ได้เอารถไปจอดไว้ข้างหน้านะครับโอ้โหเดินมาจนตาสวดแน่นอนทุกคนมาตามกันมาเลยก็เลย ตามมากันเลยโอ้โหพูดก็พูดไม่ชัด นี่คือหัวหน้าเผ่าของเรานะทุกคน
หัวหน้าเผ่า
นี่สวัสดีครับนี่ต้นปีสวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
วัดดีไหม
สวัสดี เอฟซี หน่อย
วัดเขาวัดดีให้ เออ
<laughs> สวัสดีไม่เป็น
วัดดีเป็นวัดได้ทั้งงุนวัดดี
อ่า โอ้ทางนี้หวัดดีหวัดดีครับเอฟ
เออวัดดีคร
ซี เออัหวัดดีครับ
บ
เอฟ ซี วันนี้จะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ไปกู้เบ็ด
ไปกู้เบสแต่ไม่ได้ไปกู้เงินธกสเนาะ
เออ ไม่ได้ไปกู้เงินธกสไม่มีดอกดอกกู้เบ็ดได้แต่ป่า
ได้แต่ปลาเนาะ ไปใส่ไว้กี่คันนี่
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าคัน กะว่าวันนี้จะได้ประมาณกี่ตัวดีกว่า
โอ้ยังไม่รู้เลย
คือปลาเพิ่งขึ้นมาใช่ไหม
เออปลาไม่คือ
ปลาเพิ่งจะขึ้นมาเนาะ
ไม่คืออย่างแต่ก่อนวานนี่ก็ได้แค่โลกว่า
โลกว่าอ่ะรอวันนี้ดูว่าจะได้กันเยอะหรือเปล่าทุกคน ขณะนี้ผมก็อยู่ในทุ่ง ทุ่งพริกขี้หนูพริกพริกขี้หนูชี้ฟ้ามั้งพริกชี้ฟ้า ไม่รู้ไล่ใคร เก็บมดไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเขาจับเอา อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนเราไปพร้อมกัน ปั๊บ ทีมงานยังไม่มาเลยนะเนี่ยรอประมาณเกือบสิบนาทีแล้วเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์กับรถพ่วงไปจอดนะ ยังไม่มาเลยทุกคนรอก่อนละ ต้องไปพร้อมกันนะครับ นี่คิดสภาพว่าถ้าเกิดแบกทั้งคันทั้งปลากลับมานะเดินมาตรงนี้นะไกลพอสมควรนะ นี่รอก่อนทุกคนรอรอ เดี๋ยวก็มา รอสักครู่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามามา แม่ยังซิ่งเลย นี่รองเท้าก็ไม่ใส่ทุกคนดูรองเท้าไม่ใส่ โอ้ผมรอตั้งเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยกว่าจะมานะ ไปมาแล้วเนี่ยทีมงานเอามอเตอร์ไซค์ ไปเก็บไว้ฝั่งนู้นนะ สองคันรถพ่วง
นั่นมันก็กินหมดดิ
ถอดเกือบก่อน เอาไว้เนี่ยแหละปกติต้องห้อยคอไว้ นี่กันลอนของเรา แต่ว่ากี่คัน
ร้อยหกสิบ
โอ้ปีที่แล้วก็ยังค่าบุหรี่ ปีนี้ก็ยังค่าบุหรี่อยู่นะทุกคนผมจะให้แกละให้ได้เลยนะบุหรี่ ปลาก็อยากหา เห็ดก็อยากได้เอาสักอย่างหนึ่งได้ไหม เห็ดออกใช่ไหมตอนนี้เห็ดออกเฉยเลยอ่ะ วันนี้มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด วันนี้มาเจ็ดท่านนะครับสุภาพบุรุษหนูดูคนนี้ใส่กางเกงยีนเลยนะครับท่านผู้ชม เกาะกอไผ่ไม่ต้องสืบต้องมีถอดกันบ้างแหละ วันนี้ใครจะขาเขียวครับผมจะขาเขียวหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่รู้
กะลอนไม่มีด้วย
แกลลอนไม่มีด้วยแน่นอนเกาะใครดีเนาะบัดนี้
วายปล่อยทะลุทะลุทะลุไปนู่นเนี่ย
แม่นแม่แม่น
คอยไปรับเอาปะเครื่องแตกเลยแตก
เข้าเละน่ะสำคัญ ก็เจอต่อเจออะไร
หันมาหันมา โอ้โห เนสกาแฟเป็นซอง เย็นแน่นอนเย็นแน่นอน ปลาขาวโอ้โห